เข้าพรรษานี้ตลอด 3 เดือน ถ้าเราได้จุดเทียนประจำวันเกิด บูชาพระบรมสารีริกธาตุทุกวัน เราจะได้บุญมากขนาดไหน วันที่ 10 กรกฎาคมนี้ เป็นวันครบรอบวันเกิดของเพจธรรมล้านดวง พระอาจารย์และทีมงานทุกคนตั้งใจจัดพิธีหล่อเทียนประจำวันเกิดให้ลูกเพจทุกคน เป็นเทียนพรรษามหามงคล เพื่อจุดบูชาพระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกวันตลอดเข้าพรรษา จะมีแสงสว่างแห่งเทียนประจำวันเกิดของญาติโยมทุกท่าน จุดบูชาพระบรมธาตุทุกวันตลอด 3 เดือน มาร่วมหล่อเทียนประจำวันเกิดกับเพจธรรมล้านดวง โดยการส่งชื่อนามสกุล วันเกิด จันทร์ถึงอาทิตย์ อายุของเราบวกไปอีก 1 ปี มาให้กับทีมงาน หลวงพี่จะได้นำชื่อนามสกุลของทุกท่าน จารึกลงในแผ่นเทียนประจำวันเกิด เพื่อหล่อเป็นเทียนพรรษามหามงคล ตามวันเกิดของทุกท่าน และที่สำคัญที่สุด เมื่อเราได้ส่งชื่อของเรามาแล้ว ก็ให้อธิษฐานจิตตั้งใจเลยว่า เช่น เราเกิดวันจันทร์ อย่างน้อยทุกวันจันทร์ เราต้องไม่ลืมที่จะมาสวดมนต์ธรรมจักรพร้อมกันทั่วโลก เวลา 2 ทุ่ม เราจะมาสวดมนต์ทุกวัน หรืออย่างน้อยมาสวดในวันเกิดของเรา ใครเกิดวันไหนก็ต้องไม่ลืม มาร่วมจุดเทียนประจำวันเกิด และสวดธรรมจักรบูชาพระบรมสารีริกธาตุในเวลา 2 ทุ่ม ออนไลน์พร้อมกันทั่วโลก พระพุทธเจ้าสอนว่า สิ่งที่จะทำให้ชีวิตคนเราเจริญรุ่งเรืองอย่างสูงสุด ท่านเรียกว่ามงคลชีวิต คือการได้บูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือพระบรมสารีริกธาตุของท่าน และการบูชาที่สูงที่สุดคือการปฏิบัติบูชา ซึ่งก็คือการที่เราจะได้มาจุดเทียนประจำวันเกิด และสวดมนต์นั่งสมาธิ นี่ถือเป็นการปฏิบัติบูชา และเป็นสิ่งที่ทำแล้วได้บุญมากที่สุดในพระพุทธศาสนา เพราะไม่มีบุญใดจะมากเท่าบุญที่เกิดจากการฝึกใจให้สงบหยุดนิ่ง หรือก็คือการสวดมนต์นั่งสมาธิ ใจที่สงบหยุดนิ่ง เพียงชั่วเวลาเสี้ยววินาที ได้บุญมากกว่าสร้างโบสถ์สร้างวัด สร้างวิหาร และยิ่งเรามาสวดทุกวันพร้อมๆกัน เป็นหลายๆพันหลายๆหมื่น หรือเป็นแสนเป็นล้านคน กระแสบุญนี้ของทุกคนจะรวมกันเหมือนแสงเทียนที่จุดขึ้นพร้อมๆกันหลายๆเล่ม ย่อมมีกำลังแห่งความสว่างเพิ่มมากขึ้น สามารถขจัดความมืดในอากาศไปได้ฉันใด กระแสบุญที่ทุกคนมาจุดเทียนประจำวันเกิด สวดมนต์นั่งสมาธิ บูชาพระบรมธาตุก็จะรวมกัน ส่งต่อกัน เสริมกันทับทวี เป็นกำลังบุญที่สว่างไสว สามารถขจัดทุกภัย นำความสุขมาให้ผู้สวดมนต์นั่งสมาธิทุกคนได้ฉะนั้น สนใจร่วมหล่อเทียนประจำวันเกิด เพื่อจารึกชื่อในแผ่นเทียน เพิ่มเพื่อนในไลน์รับพรพระที่ขึ้นอยู่ณตอนนี้มาได้เลย